เหนื่อยไหมครับลูก อ๋อมา
สบายดีครับ
พ่อมาได้ยังไงอ่ะ คุณคุณพ่อปล่อยมาได้ยังไงคะ คุณพ่อปล่อยมาได้ยังไง คุณพ่อเป็นงานต่างจังหวัดเสร็จแล้วเหรอคะ
โอ้
ดีนะมาเร็วถ้ามาช้านี่ไม่ทันแล้วเนี่ย
เออถ้ามาบ่ายนี่ไม่ทันเลยเนาะ
แม่ต้องลาทั้งวันเลยนะเนี่ย ถ้าลาครึ่งวันไม่ทันแน่ บอกให้เร็วนะ เดี๋ยวพี่ลางานไม่ได้
โอ้ยแสงมาก